ถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะกลายเป็นคานาโอะได้ใน Roblox Brookhaven อาร์ พี เฮ้ยเห็นไหมใครกดไลค์แล้ว ผมกลายเป็นคานาโอะอย่างแรกเลยให้กดมาตรงที่ Avatar Editor หลังจากนั้นให้กดมาตรงที่ ไอ ดี หลังจากนั้นให้กดมาตรงที่ช่อง Roblox Catalog ไอ ดี และพิมพ์ตัวเลขตามผมเลย อย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผม ห้าเก้าสองสองเก้าสองแปดแปดศูนย์แปด ต่อมาจะเป็นกางเกงนะครับผม ห้าเก้าสองสองเก้าสองเก้าสี่หกสอง ต่อมาจะเป็นทรงผมนะครับผม หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่หกหกสามเจ็ดสาม ต่อมาจะเป็นใบหน้านะครับผม หนึ่งสองสี่แปดสองแปดหนึ่งแปดห้าหนึ่งหนึ่ง ต่อมาจะเป็นผีเสื้อที่ติดอยู่บนหัวนะครับผม หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกสี่ห้าเจ็ดเก้าแปดห้า ต่อมาจะเป็นดาบนะครับผม หนึ่งสองเก้าสี่แปดศูนย์หนึ่งห้าหกสองเจ็ด นี่โอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคานาโอะนะครับผม โอเคก็ลองมาแต่งดูกันได้นะครับผม ว้าว น่ารักมากเลย โอเค